มาเก็บลูกหม่อนค่ะเพื่อนมาเก็บลูกหม่อนแดงๆดำๆ ไปทำไวน์กันค่ะเพื่อน เพียบเลย สวัสดีค่ะฉันครู Sopit Sopit channel ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำไวน์ลูกหม่อน หรือไวน์ มันเบอรี่ อัตราส่วนในการใช้ ลูกหม่อน สามร้อย กรัม น้ำตาลทราย สามร้อย กรัม น้ำ ลิตรครึ่ง หรือ หนึ่งพันห้าร้อย กรัม และยีสต์ หนึ่งช้อนชา กาแฟพูนๆอันดับแรกเดี๋ยวเราจะต้องนำเอาลูกหม่อนไปต้มก่อน นะคะ น้ำลิตรครึ่งนะคะ เราจะแบ่งส่วนหนึ่งมาต้มก่อน นะคะ ไม่ต้องต้มทั้งหมด เปิดไฟเลยค่ะ น้ำตาลนะคะ ที่เราชั่งไว้ สามร้อย กรัมใส่ได้เลย ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดก็ได้นะคะ ใส่ผลไม้ได้เลยค่ะ เราล้างแล้วนะคะ ลูกหม่อน นะคะ รอให้เขาเดือด เราจะปล่อยให้เขาเดือดประมาณ สี่ห้า นาทีนะคะ ให้น้ำลูกหม่อนออกดีๆค่ะ นะคะ สีได้แบบนี้นะคะ ให้เขาแตกออกดีๆ เพื่อนจะได้สีสวยๆ แต่ถ้าอยากได้น้ำเข้มๆนะคะ เพื่อนก็ เก็บเอาลูกดำๆแบบนี้เยอะๆนะคะ ปิดไฟแล้วนะคะ เราก็นำน้ำส่วนที่เหลือมาเติมเลยค่ะ ให้ครบ ลิตรครึ่ง ที่เราไม่เอาน้ำมาต้มหมด เพราะว่าเราจะ ย่นระยะเวลาของความเย็นจะได้เย็นเร็วขึ้นนั่นเอง แล้วเราให้อุณหภูมิเขาลดลงแล้วเราจะไปบ่ม ยีสต์กันนะคะ วิธีการปลุกยีสต์นะคะ ในการทำไวน์ของเราเราก็จะใช้น้ำผลไม้ที่เราต้มนะคะ นะคะ ตอนนี้เขาอุณหภูมิสูงกว่าอุณหภูมิห้องเล็กน้อยนะคะ เราจะมาปลุกกันเลยค่ะ เราจะใช้หนึ่งช้อนชาพูนๆนะเพื่อนนะ ชากาแฟพูนๆแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าน้ำลิตรครึ่งค่ะ คน ถ้ายีสต์แข็งแรงดีนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ เขาก็จะฟูขึ้นมาเลย เพื่อนดูนะคะ กำลังฟูขึ้นมาเลยนะคะ ถือว่ายีสต์แข็งแรงดีนะคะ ฟูขึ้นมาแบบนี้ เราสามารถนำลงใส่หม้อแล้วคนได้เลยนะคะ ยีสต์แข็งแรงดีนะเพื่อนนะ ใส่หม้อเลยค่ะ นะคะ ก้นถ้วยก็ล้างลงด้วยได้เลย พอใส่แล้วเนี่ยนะคะ คนเขาจะขุ่นทันทีเลยนะคะ น้ำจะขุ่นแบบนี้นะคะ เราก็นำใส่ขวดโหลเพื่อหมักต่อ ตักเอากากผลไม้ใส่ก่อนนะเพื่อนนะ เพราะเราจะเอากากลงไปหมักด้วย แต่บางท่านอาจจะกรองเอาแต่น้ำก็ได้ค่ะ เทน้ำลงไปเลยค่ะ เวลาปิดฝาไว้นะคะ เพื่อนครอบไว้เฉยๆนะคะ อย่าล็อกนะ เพราะว่าเดี๋ยวทำปฏิกิริยากันแล้วเนี่ย เขาจะมีก๊าซดันออกมาค่ะ นี่ลืมไม่ได้นะคะ คือวันที่ที่เราทำนะคะ จะได้ไม่ผิดพลาดติดไว้ก่อนเลยนะคะ ชื่อผลไม้จะติดหรือไม่ติดก็ได้ แต่ตอนถ้ากรองน้ำเอาออกแล้วต้องติดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกประมาณ สิบถึงสิบสอง วันนะคะ ไวน์เมมเบอรี่หรือไวน์ลูกหม่อนของเรา เราหมักไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหา ณ วันนี้วันที่ สี่ กันยา สิบห้า วัน วันนี้โอเคแล้วเราก็จะน็อกเลย เพื่อให้เหลือความหวานบ้าง เราก็จะมากรองเลยค่ะเพื่อน สีของเราไม่ดำนะคะ เพราะว่าเราได้ลูก ดำๆมาน้อยค่ะ แล้วนี่ไวน์มัลเบอรี่เนี่ยจะดำ คนคนนี้เราไม่เอานะคะ เราจะน็อกร้อนนะคะ เปิดไฟเบาๆนะเพื่อนนะ ต้องคนกระจายความร้อนด้วยค่ะ ก่อนวัดเราต้องเปิดออนก่อนนะคะ อุณหภูมิห้องที่นี่ ยี่สิบแปด คนกระจายความร้อนนะเพื่อนนะ เราจะวัดเอาประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ นะคะ ไม่เกินนะคะ ตอนนี้ สี่สิบสาม องศาละ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบห้า แล้วค่ะ นะคะ พอได้แบบนี้แล้วก็ปิดเลยนะคะ เดี๋ยวพออุณหภูมิลดลงเราก็จะไปใส่ขวดโหลเพื่อที่ให้เขาตกตะกอนต่อ นะคะ ให้ใสๆนะคะ ขวดโหลนี้เราได้ล้างแล้วก็ ลวกน้ำร้อนนะคะ เพื่อให้ตกตะกอนเนี่ยเราปิดฝาแน่นได้เลยค่ะนะคะ ปิดฝาสนิทได้เลย เพราะว่า ไม่มีก๊าซแล้วนะคะ เราน็อกแล้ว สามถึงสี่ วันค่ะ จะไม่เพื่อนชมนะคะ แล้วรินให้ดูว่า เขาสวยระดับไหน ไวน์มันเบอรี่หรือไวน์ลูกหม่อนของเราหมักด้วยยีสต์แอลกอฮอล์ หลังจากที่เราได้น็อกมาแล้ว สาม วัน พักไว้ให้เขาใสสวยนะคะ จะมาตักให้เพื่อนๆชมนะคะว่าใส่แก้วไวน์แล้วสวยระดับไหนค่ะ สวยมากค่ะเพื่อนสวยมาก ถ้าเราได้หม่อนที่ลูกดำๆนะคะ จะได้สีเข้มกว่านี้มากค่ะ อันนี้ลูกหม่อนของเราที่ได้มา มีแดงเยอะนะคะ เลยได้สีนี้ น่าทานมากเลยค่ะ น่าทานมากเลย เป็นไงคะ สีสัน เราใช้ยีสต์แอลกอฮอล์หมักจะได้กลิ่น แอลกอฮอล์ที่แรงกว่าใช้ยีสต์หวานหรือใช้ แป้งลูกข้าวหมาก นะ ในช่วงนี้ ลูกหม่อน หลายบ้านมีเยอะ นะคะ ลองทำทานนะคะ ลองทำทาน จะใช้ยีสต์หวานหรือยีสต์แอลกอฮอล์ก็ได้ค่ะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ถ้าเป็นประโยชน์และชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับการแปรรูปผลไม้ต่างๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ